ใส่เข่าเด้อพี่น้องเด้อเข่าเอาไข่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ไข่ใส่สองฟองเลยพี่น้องเอ้ยข้าวผัดปลากระป๋องวันนี้พี่น้อง เมนูง่ายๆวันนี้เมนูแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาไข่ใส่สองลูกเด้อพี่น้องเด้อสองฟอง คนใส่ก็เข่าก่อนเด้อเดี๋ยวไปผัดพี่น้องเอ้ย คนให้เข้ากันดีๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมันไปนิดนึงพี่น้องเอ้ย เคาะไข่ลงเลยพี่น้องเอ้ย เคาะไข่สองฟองเลยพี่น้อง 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 คนไปเรื่อยๆพี่น้อง คนให้ไข่แตกดีเลยให้เขาสุกเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้อดูสีสันจะน่าทานไหมจ๊ะ พอได้ที่แล้วก็ตามด้วยข้าวที่เราใส่ไข่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไฟเบาๆเด้อพี่น้องเด้อไฟอ่อน ใส่ไฟอ่อนเด้อพี่น้องเด้อผัดไปเรื่อยพี่น้อง ผัดใส่ไข่ไปเรื่อยพี่น้อง คนไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวพี่ว่าจะใส่ แครอทลงไปเลยพี่น้องผัดไปเลยก็ถั่ว ซอยพี่น้องผักชีหอม ผักชีพี่น้อง ผัดไปเรื่อยพี่น้อง ข้าวเขาจะได้ออกมาสวยๆพี่น้อง
อืม พัดมาเลย เดี๋ยว
ผัดไปเรื่อยพี่น้อง ผัดจนไข่สุกเลยพี่น้องจนเข่า จนเข่าอัน จนเขาเป็นเม็ดไข่เม็ดมันน่ะพี่น้อง ผัดแบบไฟเบาๆไป จะปรุงไงเด้อพี่น้องเอ้ย ผงมาสักหน่อยนึงพี่น้อง อืมฝาเขียวน้ำมันหงน้ำมันหอยใส่ลงไปเลยพี่น้อง ไอ้ที่มันอร่อยลงพี่น้องเอ้ย เออ ใส่ลงไปพี่น้อง เออ โอเค ผัดไปเส้นพี่น้องที่นี่ ผัดไปมันจน เข้า ให้มันแห้งๆเลยพี่น้องให้มันแห้งๆสีสวยเลยพี่น้องเลย อ่าที่นี่พอแห้งแล้วพี่อ้วนก็จะใส่ ใส่อันปลากระป๋องเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยพี่น้องโอ้ตัวตัวทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่อ้วนจะ คนใส่กันเลยเด้อพี่น้องเด้อน้ำจักหน่อยพี่น้อง นัวๆเลย เดี๋ยวน้ำหลายเกินมันจะไม่ดีพี่น้อง เอาผัดเข้าไปเลยทีนี้พี่น้อง โอ้ ข้าวผัดปลากระป๋องพี่น้อง โอ้ผัดให้แห้งเลยพี่น้องเอ้ยทีนี้ อืม หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านดอกเอาจานมันล่ะโอ้ โอ้ อืม พี่น้องเอ้ยหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆหอมๆ
ไม่กินที่เขา
ข้าวผัดปลากระป๋องเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ พริกน้ำปลาพร้อมพี่น้องเอ้ย แตง ข้าวผัดปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยแซ่บๆลอยๆเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนเนาะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้ข้าวผัดปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยอาหารแลงพี่น้อง เด้อพี่น้องเอ้ยทางไกลทางไกลมากินน้ำพริกอ้วนเด้อหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดปลากระป๋องใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้องโอ้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยบีบเงาลงพี่น้องหวานลง ตามด้วยอัน เด้อพี่น้องเอ้ยพริกเด้อนี่ พริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ย พริกน้ำปลาโรยๆลงไปพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมา หิวแล้วพี่น้องเอ้ยทางไกลทางไกล วันนี้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แตงพี่น้อง เมื่อกี้ หอม มาพี่น้องมา อืม หอมปลาป๋องพี่น้อง อืม ชอบลูกโดดกับใส่ลูกโดดเลยพี่น้องเอ้ย ชอบลูกโดดไหล อืม ข้าวเย็นพี่น้องเลย ข้าวตอนค่ำ อืม หอม อืม อืมครับพี่น้องเอ้ย อืม โอ้นานๆได้กินแซ่บเลยพี่น้อง อืม อืม เจอกับพริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ยเม็ดลูกโดดลงไป ซาวลงไปพี่น้อง โอ้ เมนูง่ายๆเลยพี่น้องไปเลย อืม อืมครับ อืม โอ้เมนูข้าวผัดพี่น้องเอ้ยข้าวผัดปลากระป๋อง แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับลาแล้วครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม